Hele mooie.
โอ้ อันนี้ foto yes sir photo
Ja, ik maak ook wat van.
ฝรั่งฝรั่งห่อสองดอกงามค่ะว่ะ
Oh, สวยมาก
ปาดพี่น้องจ๋าสองดอกนี่ฝรั่งพ่อ อย่างงามเลย สะอ่อนค่ะ สมกับที่รอคอย ได้เก็บแล้วเห็ดเผิง Deze eten vandaag.
Ook lekker.
Ja. อันนี้จะไปซุปแป้งทอดให้ฝรั่ง
My lek.
กำลังพอดี เอาไปซุปแป้ง ทอด
How you say groot?
ใหญ่อะ
Lek en jij.
อย่าเล็กใหญ่ พี่น้องจ๋า เต็มตา กุชชี่หมานค่ะไก
Oeh.
กุชชี่หมานค่ะ โอเค
Gucci. Oh, jeetje, jeetje.
เฮ็ดเออโปรด เว งามคักงามคัก ปาด โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
สวยมาก
สะอ่อนตื่นเต้น เก็บยามใดตื่นเต้นยามนั้นปากดูคือเก่า โอ้ยคักแน่ ซ้ำนี่ล่ะสิเอาไปเฮ็ด เฮ็ดชุบแป้งทอด เดเซอร์ อุ้ยหมานคักมื้อนี้ มื้อนี้วันเกิด เก็บเห็ดวันเกิดหมานคักจ้ะ
Oeh, inside Gucci bag, one euro fifty.
จ้า กระเป๋าแพง
When buy, get dog for free.
สองดอกนะจ้ะ อยู่ใกล้ๆกัน โอเค นี่ต่างโอดโหดงามคักจ้ะ กำลังงามเลย โอ้ย ปากดูขอโทษด้วยจ้า ตื่นเต้น อีกอ่าเซกอ่า อีก ฟิวปลาเตินนะ ฟิวปลาเติน ดอกหนึ่งบานเจอเคอว้ายเห็ดโอดปวด ไก่ โอ้ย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  อยากฟ้อนใส่เด้ <laughs> ย เต็มตา จ้าอันนี้
Oh.
แดดอก ทะเบฮันนี่แกกันนี่เดซอกเอ็น You can swing here ฮันนี่
Ja.
โชว์ อีก ปัก Yes sir here
Ik pak eerst deze.
Ik pak eerst deze. En daar. ปาด อุ้ยดอกยังงาม ปาดดอกยังงาม เต็มตาเราได้จ้าพี่น้อง ดอกงามคัก เห็นไหม โอเค
Oeh, mooi hè?
อันนี้ จะเป็นงาม ร้าน อันนี้เห็ดอีหยังกับเห็ดอีหยังนี่
I will try this new telephone for me.
เน่
Many space.
I think not beautiful.
Yeah, but that's short.
ย่านแบตหมดสิเอาโทรศัพท์ใหม่
This one have four camera also, huh?
นะ นี่ดอกหนึ่ง
Nog eentje.
อุ้ย อู้ตาดีอยู่ต้นนี่ฝรั่ง เดซอกเอ็น อืม
This one I want to eat.
เออยัง เกิดอยู่ผู้เดียวขา ขาแข็งอยู่เด้ ดอกงามอยู่
Deze zijn zo lekker.
Yeah, so eat lekker.
<coughs> No COVID.
No.
อุ้ยดอกกำลังงาม เด
Oh, mooi ook.
Lekker zo eet นะ Zo eet lekker โอ้ยอยากมาอีก
Hele mooie.
ผมมีคนขับรถให้เด้ โอ้ย โอ้ยมือสั่นวันดี <laughs> โชมอย วันเกิดอันฝรั่งว่าสิไปกินอาหารหรูหรือสิเข้าป่าเห็ดพะนะ เรียกเข้าป่าเห็ดแล้ว เรียกเข้าป่าเห็ดเลยโกตูอ๋อนี่ชมชนอะไรดิเอ็นดาว ทเว and drie
Oeh.
vier Jette hier honey come I pak Jette.
Je pakt eerst deze.
Ja, en dan twee.
En dan deze.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาสิควบ โอ้ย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  And then da.
Squirrel already eat, huh? Here they also eat.
Never mind, still can take.
They already take one hapje, huh? One bite.
And da มา
Here.
And you have to swing slow, huh? Later they oh, that need not good.
Hmm, pity.
Mm. Okay.
Yeah? You cut?
Look so good. Can you make photo for me? With my photo. Photo. สามอันเมื่อกี้ตัดขาก่อน ดอกแดงจึงคืองามค่ะ โอ้ย โอ้ย แดงจึงครึงดอกงามปานนี่ อืม เต็มตา โอ้ เดี๋ยวบาย ดอกน้อยดอกใหญ่เอาหมด อู้สองดอกใหญ่ เฒ่าบ่นี่ อีกเด้งนิดโซเอาฮะ
Look old, but not yet.
เออโอ้ยเอา
Yeah?
ย่าโอ้ so pretty
Yeah.
พี่ก็สิถอนออกเนาะจ้ะ
Not
เดโซเอาเอา
too old.
เออ but still can
Yeah.
eat, but I don't want to take.
Nee.
They can grow later. พี่สิถอนไว้ กำลังโผล่ เห็ดป่านี่สิมีแต่เป็นดอกจังซี่เด้อจ้ะดอกอุปุอิปิดอกอปอแอแปะ ใกล้ฮะ Desert forest.
Yeah.
Alleen so it มีแต่อปอแอแปะ
But strange,
เนี่ย
strange mushroom.
ห้อยห้อยอันนั้นมันตัดห้อยรถตัดหญ้าตัด งาม สองดอก
And here also, honey, here, my foot.
อ๋อ อย่า สองดอกนี่ อืม โอปอแอแปะโอ้ย ได้สี่ดอก โอ้ยดอกนี่งามค่ะ เปล่าเก็บก่อนมีฝรั่งมาเก็บแล้ว <laughs> I have to quick. He already come. มีฝรั่งมาเก็บแล้วฟ้าวเก็บก่อน อุ้ย Behind you also.
Mm-hmm.
Okay. Already kaput. Oh, this is okay. Okay. Deze een. En deze een. มีคนมาซอยเก็บแล้ว เท่านี้ก่อนดอก This one twee.
Twee zelfs. Oeh, wat een mooi hondje, hè?
อ่ะ
Oeh, สวย
ฝากเก็บ เอามันนี้เอาไว้ อ่านฝรั่งโปแลนด์มาเก็บแล้ว ฝากเก็บก่อนผุนเอ็น ฝนก็ตกโอ้ยเด็กคัด ฝนตกพี่น้อง ฝากเก็บหนีฝนก่อน โอ้ยโอ้ย หัวขาดฝนตก ฝากก่อน ฝรั่งสิเปียก โอ้ก็ฮอด จะให้เบิ่งเห็ด ดอกบักง่ายหนึ่ง เบิ่งแน่ค่ะ บานเพอเวอร์แล้วเฒ่าแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งขากัน โอ้ยเฒ่าแล้ว อืมดอกบักง่ายหนึ่ง เอาถิ่มไว้นี่ล่ะ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง พากันเฒ่าหมด ถืกฝนหลาย ใช่ล่ะ เฒ่าหมด ถืกฝนหลายเนาะ เบิ่งจ้าได้เต็มตาคือเก่า บานคัก ฝนตกใหม่ๆได้เต็มตาอะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้เนาะจ้าเดี๋ยวพี่จะไปเก็บต่อ โอเคค่ะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย